ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ในโอกาสที่พี่เต่าลาออก จากการทำงานที่โรงเรียนเทศบาลวัดหลวงราชาวาส เราได้ร่วมงานกันมา หนึ่งปีเจ็ดเดือน ภาระงาน มีทั้งเบา มีทั้งหนัก มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ เพื่อเด็กนักเรียนของโรงเรียน หลังจากนี้ต่อไปก็ขอให้พี่เต่ามีความสุขกับชีวิตครอบครัว ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คาดหวังไว้ทุกประการ รักและคิดถึงเสมอครับ ก็ขอให้พี่เต่ากลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราและนักเรียนของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่เต่า ขอให้มีความสุขมากๆนะ ใกล้วันที่ สามสิบ กันยายนนี้แล้ว ยังไงก็พักผ่อนให้มากๆนะครับ ถ้าคิดถึงกันก็มาหา นะทำงานด้วยกันมา หลายสิบปีนะครับ รักนะครับ เหนื่อยนักก็พักหนักก็วาง มีแค่มือสองข้าง แบกทุกอย่างก็คงไม่ไหวนะพี่เต่า สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงเต่า ขอให้ลุงเต่าเดินทางสู่ทางสายใหม่ วัยเกษียณ ขอให้มีความสุขสมปรารถนาที่ลุงเต่าตั้งใจนะคะ ระลึกถึงด้วยรักและผูกพันครูหนูจ้า
สวัสดีค่ะ เต่าโอ้คิดแล้วน่าใจหายเนาะ นะ เต่ากับพี่ก็อยู่โรงเรียนเทศบาลวัดหลวงมานะทำงานร่วมกันมาก็เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีเนาะอืมก็ ขอให้เต่านะคะ ออกไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุข สนุกกับ งานที่จะทำนะคะ แล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ไม่เจ็บ ไม่จน เฮงเฮงรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอให้พี่เต่ามีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ รักนะคะเฮียเต่า
นะคุณเต่าสบายดีนะ โอ้โห ไปสบายแล้ว โอ้โห อิจฉาจังเลย โอ้โห รักนะ
ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณพี่เต่ามากๆนะคะ ที่ทำงานคู่กับโรงเรียนนี้มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยรัฐเป็นนักเรียน จนกระทั่งถึงวันนี้ ต่อจากนี้ก็ขอให้พี่เต่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก โชคดีมีชัย มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
อยู่บ้านคนเดียวมันเหงา กลับมาเที่ยวหาพวกเราบ้างนะคะ ลุงเต่าคิดถึงนะคะ
สวัสดีค่ะน้าเต่า ออกไปแล้วก็ขอให้น้าเต่ามีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย
รักนะคะพี่เต่า
ลุงเต่า โชคดีมีชัย คิดถึงเสมอนะคะ
ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงนะคะลุงเต่า bye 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 bye
โชคดีนะเต่า เดี๋ยวพี่จะตามเองไปเร็วๆนี้แหละ
อย่าลืมคิดถึงพวกเรานะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ
บ๊ายบายเลยทุกคน
บ๊ายบาย
แชปลุงเต่า เฮ้ดีใจกับลุงเต่าด้วยนะ
เฮ้เฮ้มีลุงตู่ก็มีลุงเต่าเฮ้
พอบายวัดหลวง
เฮ้
เก่งทุกอย่าง
เฮ้
ต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะ
เฮ้
ขอให้ลุงเต่าอยู่ต่อ
เฮ้ มีเดียวไม่มี แต่ลุงเต่านะครับเฮ้
สวัสดีครับลุงเต่าโชคดีนะครับ
โชคดี
มีชัย ปลอดภัย
ร่ำรวยร่ำรวย ลาลานะคะ
สุขภาพแข็งแรง
ตลอดปีและตลอดไปนะครับลุงเต่า
We can enjoy life.
รักลุงเต่าค่ะ
ลุงเต่า ขอให้ลุงเต่ามีความสุขมากมากคิดถึงพวกเรามากมากนะคะเย้ หนูรักลุงเต่าขอให้โชคดีนะคะ คิดถึงกันมากนะ จุ๊บบ๊ายบาย
ผมตัวแทนห้องป สามทับหนึ่งครับ ขอให้ลุงเต่าสุขภาพแข็งแรงมากๆครับ
ขอให้ลุงเต่ามีความสุขมากๆค่ะ ขอให้สุขสันต์ในวันเกษียณรักนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอให้ลุงเต่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
แข็งแรงแข็งแรง
รักลุงเต่านะคะ love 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 คิดอะไรก็สมปรารถนานะคะ ขอให้ลุงเต่าหล่อๆนะครับ ขอให้ลุงเต่าร่ำรวยมากๆขึ้นนะครับ รวยรวยรวย
มาเที่ยวหาพวกเราบ้างนะครับ ก็จะมาอวยพรลุงเต่าให้ เอ่อมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้เยอะๆนะครับ ก็ลุงเต่าเป็นคน ดีมากสำหรับโรงเรียนเรานะครับ ก็
ลุงเต่าครับขอบคุณนะครับที่ดูแลพวกเราและโรงเรียนเป็นอย่างดี ต่อไปนี้ลุงเต่าจะได้พักแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ และอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะครับ
รักลุงเต่าครับ ขอให้น้องเต่ามีความสุขครับ
ลุงเต่าเฟี้ยวครับ
คิดถึงลุงเต่าครับ
เอฟ ซี ลุงเต่าค่ะ
ขอให้ลุงเต่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวัสดีครับ ผมประธานาธิบดีคิมจองอึนแห่งมสามทับสอง จะขออวยพรให้ต่อจากนี้ไปลุงเต่าใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้อย่างมีความสุขโชคดีร่ำรวย
ท้ายแล้วนะคะ ขอให้ลุงเต่ามีสุขภาพที่แข็งแรง และได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น และขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้ลุงเต่านะคะ พักผ่อนมากๆนะคะ ขอให้ลุงเต่าอายุยืนนานแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ